เท่านั้น2กับ5เท่านั้นแล้วก็ทิ้ง5โพดำมาโอ้พี่ม่วงทิ้งโง่อีกแล้ว <laughs> พี่ม่วงโง่อีกแล้วนะ รอบนี้
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับ
อ่ะก็สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมดัมมี่นะพี่นะเอาวันนี้เราพกทุนมาที่400 บาทนะพี่นะวันนี้เราจะมาเข้าเล่นเป็นห้องระดับสูงนะพี่นะอ่ะ สำหรับใครที่อยากจะเล่นอยากจะตามนะพี่นะก็สามารถแอดไลน์มาที่ @md48 ได้เลยนะพี่นะเกมดัมมี่นะคะเป็นเกมที่เล่นกันกับคนจริงๆนะไม่มีบอทไม่มี AI นะเขาจะให้เราจับคู่กันกับคนจริงๆไปเลยนะพี่นะอ่ะไพ่หัวเป็น8กูมี8 2ตัวละ ขอเกิดหัวก่อนแหละ ขอเกิดหัวก่อนนะอย่าเพิ่งเกิดนะพี่ม่วงนะ อ่ะตอนนี้ไพ่ มีสวยอยู่แค่8 2ตัวนี่แหละ <laughs> อ่ะเกิดหัวก่อนนะพี่นะเกิดหัวก่อนอ่ะเก็บ9มา9มี2ตัวแล้วจ้า อ่ะทิ้ง6ไปแล้วกัน ทิ้ง6ไป แป๊บหนึ่งนะ6กับ5นี่แหละไม่มีประโยชน์นี่ คิง อ่ะ9มาอีกแล้ว9มาอีกแล้วโหรอบนี้ไพ่สวยอยู่เด้อไม่ใช่ไพ่สวยหรอก มันมีแต่คน โยนอะไรให้เราก็ไม่รู้มาเกิดนะนั่น3ก็มา4ก็มี อ่ะเกิด9ก่อนนะพี่นะมันจะเอาโยน2มาให้เราไหมเนี่ย อ่ะทิ้ง5ไป ทิ้ง5ไปเลย5ไม่มีประโยชน์นะพี่นะ โอ้โหไพ่ดูโพดำหมดเลย อาจจะทิ้ง5โพดำมาให้เราก็ได้นะพี่นะ โอ้โหพี่เขียวพี่เขียว อ่ะตอนนี้พี่เขียวมี45คะแนนแล้วนะเราเกิดหัวเราเลยได้80คะแนนนะ อ่ะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะอ่ะไพ่10เป็นมี่แล้วเด้อตอนนี้10เป็นมี่แล้วนะอ่ะจวดได้2สภาพ2อะไรอ่ะ2ก็เป็นมี่2ก็เป็นมี่นะพี่นะอ่ะฝาก2ก่อนนะพี่นะฝาก2ก่อนนะ ทิ้งคิงแล้วกัน10เก็บไว้ก่อน10เก็บไว้ก่อน ยังไม่ฝาก เผื่อมันทิ้ง2มาให้เราไงถ้าไม่ทิ้ง2ก็เราอาจจะจั่ว2กับจั่ว5ได้นะเราอาจจะจั่วมีได้นะพี่นะ ตอนนี้รุ้นนะรุ้น2กับ5อย่างเดียว2กับ5เท่านั้น2กับ5เท่านั้นแล้วก็ทิ้ง5โพดำมาโอ้พี่ม่วงทิ้งโง่อีกแล้ว <laughs> พี่ม่วงโง่อีกแล้วนะ รอบนี้ อ่ะไพ่สวยนะถือว่าไพ่ค่อนข้างสวยนะโอ้โหพี่ม่วง ทิ้งโง่ไปเลยนะคะโดนลบ50คะแนนนะอ่ะรอบนี้ห้องระดับสูงบวกกันมาเท่าไหร่โอ้โหบวกกันมาที่ 545 บาทนะพี่นะอ่ะสำหรับใครที่อยากจะเล่นอยากจะตามนะก็เลย add มาได้เลยนะ add มาที่ @md48 นะพี่นะหรือว่าจะจิ้มลิงก์ใต้คลิปมาได้เลยนะอ่ะก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ก็สวัสดีจ้า